สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน Official เฮาสิไปหาคนดังครับพี่น้องครับสิไปหาพ่อกานต์ชัย แสดงความยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับพ่อสวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่ง
<laughs>
บ้านคือหนาใสแต่ตั้งแต่แต่งเพลงติดหนึ่งมาแรงคือหนาใสแต่ว่า
บอกไม่รู้
เป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่งดีใจไหม
อะไร <coughs> ดีใจแบบบอกบอกว่าถือ
บอกคนถือก็เลยบอกบอก
บอก <laughs> บอกโอ้ยเนาะ
อ่ะดีใจน้ำเด้อ
ดีดีใจเกินคาดเลยครับพ่อดีใจแฮง
เออ สุดยอดเลย
แค่ติดที่แค่แค่แค่ติดแค่ติดมาแรงกะ
ดีใจนำเด้อล่ะเด้อที่นักร้อง
โอ้แค่แค่นั้นก็สุดยอดแล้ว
อันนี้แล้ว แต่ว่ามันไปฮอดเลขตอนแรกว่าเคยบอกว่าเลขหลักเดียวก็สิพอแฮงแล้ว
เลขเจ็ดเลขแปดก็ถือว่าดีแล้วเอาอีหลี
<laughs> มันไปฮอดหนึ่งเลย
จากใจเลยบอดี้รู้สึกว่าดีใจ
แม่นครับรู้สึกเลย รู้สึกเลยเพราะว่า
ดีใจนำเด้อล่ะเอ้ยเพลงม้วนม้วน
มัน มัน มันเกินคาดแฮง
แต่มันนักร้องจำเนื้อบ่ทันได้อยู่
นักร้องหันใจบ่ทันนักร้องนักร้องหันใจบ่ทันน้ำมาสั่น
มันเกินคาดแฮงมัน
เนาะเกินขาดแฮะ
มันที่ขาด
มัน มันบ่เคยไหมพ่อมัน
บ่บ่ครั้งแรกเลยมันบ่นี่
รู้สึกว่า ครั้งแรกเลยครับ
พอจะมีอีกว่าเพลงที่สอง
บ่
<laughs>
คือว่าจังซั่น
เพราะว่าเมิดงบแล้วเมิดงบแล้วก็แต่ก็บ่แน่เพราะว่าพอเรามันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ออกพอพอออกอีกพออีลี่สิได้นมสองครั้ง
ฮะ
อุ๊ย
สองครั้ง
โอ้
ใจใจกูบ่อยากเพราะว่ากูอยากให้มึงได้นมได้ข้างเดียวคือคือนมม้าแม่ลูกอ่อนน่ะไหม
<laughs>
อยู่ข้างเดียวอยู่สิ
โลกวยได้โคเวอร์บ่
ฮะ
โลกวยได้โคเวอร์บ่
อ่ะก็แล้วแต่เราบ่ได้อันนี้ได้
แล้ว
บ่ได้ห้ามได้ไผสิ cover บ่ cover
เออ
เนี่ยเนาะ
อืมจ่ายไผจ่ายมันเนาะ
โอ้ยเป็นของเบอร์ที่ติลามใจใจชันบ่แต่พระเอกร้องแต่
เออ เอาแต่อันแต่เอาเพลงอันฝากใจพระบ้านกันให้มันหลอดก่อน
เจ้าของเพลงเอาเอง
<laughs>
เอออ่ะขอบคุณอาจารย์ตั๋นนะครับ
ยาม ยามใดเที่ยนี่นี่
ฮะ
เด็กสาวให้ฟังแหน่
เฮ้ย
<laughs>
เจอเนื้อพันใดอยู่นักร้อง
ต้องถาม
ไปเบิ่งแล้ว
เอ้าสวัสดีครับ
โอ้ย
น้องกวยเจ้ามาอย่างนี้
แฟนครับคอยเป็นแฟนครับ
บ่เมื่อนะเจ้าไปพ่อเขาอยู่ไส
อยู่บ้านคอยบ้านน้องสโน
อ๋อไกลกันบ่จากนี้
ครับบรรยากาศยามแลงครับ
ไกลได้อยู่
โอ้มากับไผ
ไปเรื่อย
นักร้องหนึ่งมาแรงครับพี่น้องคืนนี้เฮาลุ้นหนึ่งล้านวิวนะครับ
เอา
คืนนี้เราจะลุ้นหนึ่งวัน
อันที่ถามมาจำสิ้นต้องถามคู่เพลงนะครับแต่ว่า
ไปเบิ่งเพลงใหม่เข้าไป
ฮะว่าจังไดครับ
นักร้องนี่จำสิ้นบ่ได้
แม่นนักร้องจือสินท่านใดอยู่
ต้องถามคู่เพลงว่า
ต้องถามครูเพลงเด้
เอื้อยกวยนะครับผมกวยเอื้อยกวยกวย
มาครับมาอยู่
บ้านเดียวกันบ่เอื้อย
นี่
ไปเมื่อเฮ็ดบุญหายายจะเห็นบ่บอก
ทองคอย
คนหลายหลาย
ของบ่มีค่า
เออของแท้มาแล้ว
นอชีวิต
นั่งไสนี่
ของมาหอด
ออกมาเล่นน้ำโอเคโอเคขอบคุณครับเอื้อยบ้านเดียวกันเรา
ซีเอฟ
พระเอกสิมาออดิชั่น
โอ้ยอย่าว่าเลย
ปอดี โอ้ยเบื่อหน่ายอีเบียร์ละแค่นี้ละพี่น้อง
ไม่ได้นอนเลยวัน
พอกันคลิปหน้า
เจ้าของผลงานเพลงหนึ่งมาแรงครับสวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เขาคนดังแล้วคนกระเบื้อนาละ
ขอเบอร์เด้อขอเบอร์เด้อ
ไอ้
นี่แหละนี่ผู้ cover พ่อ
เนี่ยแล้วขอเบอร์
พ่อนี่ผู้ cover นี่ ผู้ cover นี่
เวลาคนมาคอนเฟิร์ม
แมนเตรียมตัวเลย
ไอ้ไอ้เห็นเป็นนางเอกเอ็มวีนั่นไม่ได้กับ
โอ้ ย
ช่วยดาวเลย
เมื่อยดี
ฮะ
ช่วยดาวเลย
พ่อพ่อพ่อเอกคู่กับเอกกัน
ช่วยดาวเลย
บอกเอ๋ยแล้วเอามาให้โอ้
บอมช่วยดาวเลยที่งาน
ไอ้ไอ้ ไอ้
มาหอดก็ได้พาเข้ามาพี่น้องโอ
คู่กับเอกได้ไอ้เด้อ
้
เอาจะจะเอาเกินจะหน่อยได้เกินจะหน่อย
อะไรเนี่ยคนมาเหรอ
พระเอกเขาอยู่ไหน
โอ้ยเมื่อย
บ่
นี่เลยนี่พระเอกครับนี่ ใส่หมวกนะครับเออนี่แหละ
สิโตน <laughs> สิโตนผู้สองวิเนาะ จักอยู่ไสตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปสัมผัสอยู่ ก็รู้สึกหลังหลังผลงานเพลงผาชนะได้ออกครับ <laughs> แท้แท้
แล้วว่าวิทยุเสียไม่ได้ฟังดอกฟ้า
น้ำตาไหล
แท้แท้ออกมาทีเดียวสองวิ
โอ้ยจะมาแต่แต่ลงจะเห็นหนาแล้วเด้
<laughs> ไอเอกอะ
มาเลยเหรอ
แท้แท้หน้าออกมาสองวิ
ไอ้ต้องแก้มือให้เราใหม่เด้อไอ้
เอาเราไปคอเวอร์น้ำ
แก้มือให้ ที่แรกเห็นสองวิ
เอาเราไปคอเวอร์น้ำลองคนละช้อน
เออเออคืออยู่คืออยู่
สองท่อน
ให้เราลองคนนั้นคืออยู่น้ำตาไหล
เย้ความฝันเป็นจริงแล้วอะไรออกสองวีได้ลองคอเวอร์แล้ว
ยัง
เดี๋ยวลงตัวครับดนตรี
เออออกอีกแล้วออกดูเถอะ ตู้กับเขาอะไร
มันเกินขาดเนี่ย
เอาโน้ตให้อาจารย์ดนตรีระบาย
เออแล้วไอ้เกิดไอ้เกิดแกะแล้ว
เดี๋ยว
ใจแล้วเนาะ
เล่นได้ฟังแล้ว แกะเบสแล้ว
ตันได้ไปไปหลอก
ฮะเช็คเศร้าบ่
เจ้าต้องไปหลอกเออเดี๋ยวจะว่ากัน
โอเคครับ ไว้กันได้เตยล่า
เจ้า
ไม่ลองมากเลย
ผมว่าเป็นยังนักร้องคือบ่ไปหรอก
ฮะจำเนื้อบ่ได้
นักร้องหันใจบ่ทันนักร้องหันใจบ่ทัน
นี่ครับบรรยากาศโอ้ยเนาะ เดี๋ยวยามคืนผมสิมี ผมมีแนวไปขอบคุณพ่อกันชัยอยู่ครับพี่น้องพอดีถือ ซื้อของมาเอาไว้ไปเซอร์ไพรส์เรานะครับ เอาไว้ถ้า ขอบคุณเป็นรางวัลน้ำใจไว้รางวัลน้ำใจดอกเป็น เป็นกระเช้านะครับกระเช้าที่ระลึกนะครับมอบให้พ่อกานต์ชัยเนาะ พอให้เรา คือเราฮักและเคารพพ่อกานต์ชัยคือพ่อผู้หนึ่งนะครับพี่น้องพอพอได้อันนี้แล้วก็เราก็อยากขอบคุณเพิ่นเพิ่นให้โอกาสเรานะครับ ได้แสดงความสามารถ ในการเขียนเพลงนี้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ โอ้สวัสดีน้องมานะครับ
ใจนี่สิเนาะ
โอ้เดี๋ยวยังกินเขาครับ โอ้บอสเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงต้องสบาย โอ้เสียงเลยบอ โอ้หายไวๆครับ
มาจ้าเขาน้ำมันปลา
ได้ยังกิน อ่าซุปบะเขือไหม อยู่บ้านไออยู่บ้านไอผู้เฒ่า <laughs> ระเบิดครับ โอ้ยน้องพยายากเลย
ฮะ
นี่บรรยากาศหลังเวทีก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายท้องฟ้าโปร่งใสพี่น้องเวทีวันนี้เนาะไปเฮาทางหลังนี่ทางหลังนี่ก็จะเป็นเต็นท์น้องไดมอนด์นะครับไดมอนด์คือไกลทีมงานเพิ่นมาเยี่ยมมายามพยุทธพวกอยู่ข้างหลังเลยครับพี่น้องเฮ้ยนี่เต็นท์พระเอกต้นวิมลชัยนะครับผมนะครับมันเศร้านะครับอาบน้ำแล้วครับพี่น้องอาบน้ำแล้วขนของไปเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับบรรยากาศข้างหลังข้างหลังครัวนี่คือครัวนะครับนี่คือข้างหลังว่าจะไดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันแล้วครับนักเขียนกับศิลปินได้เจอกันแล้วนะครับศิลปินกับนักเขียนเจอกันแล้วนะครับแสดงความยินดีครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อกรรชัยนะครับที่ให้โอกาสนะคันพ่อบ่ชวนมื้อนั้นคือสิบ่มีผาชะนะไดเกิดขึ้นครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปนะครับคืนนี้ลุ้น <laughs> ขอบคุณครับสำหรับหนึ่งแมลงนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับรอติดตามชมนะครับตอนนี้ก็ลุ้นหนึ่งล้านวิวนะครับคืนนี้สิได้บ่บุอยู่ที่พ่อพี่น้องสู่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ